เอาละครับยกที่2ครับวันนี้เชียร์เป็นไทยวันที่4พฤษภาคมเชียร์เป็นเอกครับชิงยอดมวยกับ 3A ถ้าเกิดเดินทางไปเชียร์กรุงเทพไม่ได้รอดูมวยดีทีสปอร์ตครับ5 ทุ่ม
เปิดตัวจัดเจนมัน โอ้ย ถูกบอกงูแล้วนะ ไอ้นั้นอยู่นั้น ยังแปลงอยู่นะ เตะนะ มันมาเล่น มันโดนเจ็บ ผมเล่นมา โดนเจ็บ มัน
โดนกรรมการอวยพรเขียวกุ้งครับบอกว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยรอคอยครับ ก็ ดูเหมือนว่าใจเย็นไปนิดหนึ่ง ก็เลย กรรมการก็เลยบอกว่าไม่ขยันหลอกวุ้นกันนิดหนึ่งยกที่2ครับยกที่2
ถ้าว่ามันเจ็บอย่างเดียวเรากา ทำได้เลยครับ
โอ้ยเจ็บไม่เจ็บไม่รู้แต่ว่าแน่น
รู้สึกว่าจะมีเลือดครับ มา1 2 3 4 5โดนเตะกวาดล่างไป เป็นไทยพยักหน้าครับ รู้สึกว่าจะมีเลือด แทงเข้าซ้ายครับเป็นไทยซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งด้วยศอก การ วันนั้นก็แตกนะครับการ วันนี้แตกเร็วหน่อยครับยก2มาแล้ว ดันเข้าเชือกแทงซ้ายการออกแข้งขวา เข้มข้นครับเข้มข้น แข้งซ้ายครับคืนด้วยขวาครับการ เปิดเกมบุกเข้าหาบ้างครับการเอาแม่
หมดยกที่สอง
กินน้ำกินท่ากันก่อน
เอาละ
ใจเย็นๆ